สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อสีหวานสวยสดใสเลยนะคะ คุณลูกค้า เสื้อชีฟองพิมพ์ลายดอกค่ะ จะมีความเหลือบเงาของลายผ้าบ้างนะคะ คุณลูกค้า ผ้าชีฟองนะคะ คุณลูกค้า ผ้าชีฟองเป็นผ้าที่ไม่ยืดนะคะ คุณลูกค้า มีการแต่งผ้าลูกไม้นะคะ รอบคอค่ะ รอบคอแล้วช่วงเหนืออกนะคะ แต่งผ้าลูกไม้ให้เกิดความสวยหวานนะคะ กระดุมปลดได้นะคะ ในระหว่างวันถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่าแบบอยากอยากเปิดออกเพื่อให้ช่วงต้นคอไม่รู้สึกว่าดูแน่นจนเกินไปปลดได้ค่ะ ทรงก็จะออกมาประมาณเหมือนคอจีนนะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ สีเขียวไซส์ S อก สามสิบห้า ครึ่งถึง สามสิบหก นะคะ ความยาวอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสอง ครึ่งนะคะ สะโพกอยู่ประมาณ สามสิบเก้า ครึ่งถึง สี่สิบ นะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ ทรงแขน สามถึงสี่ ส่วนทรงแขนพองนะคะ ขอบแขนก็นำผ้าลูกไม้มาแต่งที่ขอบแขนให้เกิดความสวยงามอะค่ะ คุณลูกค้าด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ เสื้อทรงนี้ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กไปนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ เพนนีใส่ไซส์ S อก สามสิบห้า ครึ่งถึง สามสิบหก อกจริงเพนนีสามสิบสาม นะคะ มีทั้งหมด หก ขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดไซส์นะคะ ใส่ไซส์เดิมได้นะคะ มีอีกสีหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ เพนนีใส่สีเขียว แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นชมพูโอรสนะคะ นี่นะคะ กระดุมนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าแบบระหว่างวันนะคะ รู้สึกแบบอยากปลดออกมานะคะ ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้าบางท่านแบบไม่ใช่ไม่ชอบใส่คอชิด เปิดออกมาก็จะกลายเป็นทรงแบบทรงคอจีนคอวีอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สีชมพูโอรสสวยหวานค่ะ สวยทั้งสองสีอะค่ะ คุณลูกค้า แต่งผ้าลูกไม้รอบคอให้เกิดความสวยหวานนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีช่วงอกนะคะ ลายผ้าจะมีความเหลือบเงานิดๆ ใส่สบายอะค่ะ มีซับในชีฟองเย็บติดให้นะคะ ใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ใส่แมทคู่กางเกงกระโปรงกางเกงยีนได้หมดค่ะ ซัมเมอร์สวยรับซัมเมอร์นะคะ คุณลูกค้า สีสันสดใสนะคะ หกขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ช้าหมดนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ และรอชมรีวิวรุ่นต่อไปของเพนนีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ